แล้วก็1ไม้ มาในลักษณะที่ว่าตัวคุณกับตัวเขาไม่ได้คาดหวังว่าการได้มาเจอ ใครสักคนหนึ่งในวันที่ ทั้งคู่อะหมดความหวังในเรื่องความรักไปแล้ว แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ในวันเวลานี้แล้วแหละ มันคงอย่างเดียวอะความเจ็บปวดจะต้องละเลือนให้ได้เยียวยาตัวเองให้ได้และอยู่ให้ชีวิตมันดี กว่าเดิม เรื่องความรักใหม่เหรอโอ้โห อันเก่าเพิ่งจะผ่านมาเมื่อนี่เอง ยังจะหาเรื่องใส่ตัวไม่ได้คิดอะไร แต่นี่แหละมันเป็นในเรื่องของการที่พอไม่คิดมันจะได้ เพราะด้วยพลังงานไพ่แปดไม้บ่งบอกได้ว่า มันเป็นสิ่งที่เขาส่งมานะ ในทุกเส้นทางเลยอะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เขามองว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คนสองคนนี้จะต้อง มาพบมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ด้วยคนหนึ่งมีไฟเนี่ยศีลเสมอกันปะอีกคนหนึ่งก็มี passion ในเรื่องราวของการรักตัวเองเป็น เขามีไฟในการทำงานเพราะเขาผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจมาเขาก็เลยทุ่มเทให้กับงาน ส่วนคุณก็เช่นกันแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองในรูปแบบของความอ่อนนุ่มอ่อนโยนการที่ดูแลผิวพรรณรูปร่างหน้าตา คุณอาจจะทำงานที่มันจะต้องใช้ในสิ่งพวกนี้เพื่อต่อยอดก็ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องสวยหรือทำอะไรให้ใครมารักเปล่าเลยแต่เผอิญช่วงจังหวะนี้แหละ มันเลยทำให้สิ่งดีๆดึงดูดเข้ามาก็คือเขาคนนี้แหละ บางคนได้เจอแล้วนะเพราะมันขึ้นไพ่ Page of Wands แต่ถ้าใครยังไม่ได้เจอเนี่ยสิ่งที่คุณได้ร้องขอเอาไว้เนี่ยไพ่ Judgment อะการรอคอยถึงจุดสิ้นสุด คุณจะได้เจอ เขาคนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นนี่เลย The Tower Judgment มันเกิดขึ้นแบบในช่วงเวลาของชีวิตของคุณที่ไปเจอเรื่องเลวร้ายมาก่อนชีวิตพังมาก่อนแล้วก็ค่อยมาเจอเขา มันจะเป็นหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้การเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักที่ดีๆอ่ะ เขาเป็นคนที่อาจจะ เดินทางบ่อยนะไพ่ Chariot หรือเป็นคนทางไกลใช่ เขาคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เขาอยากจะมีความรักเป็นแบบ10เหรียญน่ะความรักที่มันมีความมั่นคง อยู่ด้วยกัน แบบเข้าอกเข้าใจกันน่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะในความหมายก็คือ มันจะต้องมีความไว้วางใจกันไม่ใช่มีแต่ความหึงหวงการตามโทรจิกการหา เขาในเวลาที่เขาทำงานแล้วก็พยายามคิดในเรื่องราวลบๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องการส่วนตัวคุณก็เช่นกัน คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีbusiness หรือมีงานที่ทำเยอะคุณต้องการคู่ที่เข้ามาแค่ support น่ะ